ยินดีต้อนรับสู่อาร์
ตัวนี้มันเล่นยังไงวะเนี่ยอ๋ออ๋อ
โอ วี เตรียมตัวให้พร้อม
โดนส้นตีนโดนด้วยไงไอ้คลิปเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
มาแล้ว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 
ดิบด้วยนี่วัวดิบด้วยนี่วัว ดิบด้วย ดูนะจบไหนนะจบไหน
ไม่รอ
กลุ่มล่างกลุ่มล่าง
โอเค มันจะ
แดงอยู่
การ
เดี๋ยวเข้า
แดงอยู่แดงอยู่
ได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจ
แล้วเห็นนกใช่ไหมโอเค
ไอ้ที่แล้วได้เลย
ไปซิปขึ้นไปแล้ว
ไม่เป็นไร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 
ถามตัวด้วยไอ้เหี้ย
ไปบูดบูด
โอเค
แบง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 ตัวไว้ล่าง
เฮ้ยหลบเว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 ้ย
สี่นะสี่นะสี่
มีความมืดซ่อนอยู่
ล่างล่างเยอะนะ มึงจบนะ
เข้าจังหวะสองว่ะพี่เข้าจังหวะสองพี่จำไว้พี่ต้องเข้าจังหวะสอง
ในวัน
ไอ้ช่วงนั้นมันตาย
เยอะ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 
พี่ต้องเข้าจังหวะสองเข้าจังหวะสอง
โอเคโอเคโอเค
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
นี่เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ไอ้หมีหายนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเค มาข้างหน้าแล้วไป
ไอ้เหี้ยตายแล้ว พี่น่าจะตาย
You have defeated an enemy. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยเหี้ยแพนด้า เฮ้ยสวยสวยเมย์เฮ้ยสวยสวยเมย์
ระวังนะ
ไอ้เหี้ยกูเข้าจังหวะสองเลยนะเนี่ยกูตายเหรอวะตายเหรอวะ
ปล่อยกู
อ๋อเอ้ยเอามังกรดีกว่าวะเอามังกรดีกว่าวะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไอ้แค่ตอนตอนที่พี่ไอ้อันติ
คงจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
เหี้ยซีแม่งเลย เฮ้ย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 
ได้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 
สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยฟ้าตัวแล้ว
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
ฟ้าตัวแล้วตัวแล้ว
อ่า
ป้อมเลนกลางของเราถูก
ถ้าเข้าไว้อะน่า
แพนด้าหาย
โจมตี
น่าจะดักกูอยู่มั้ง
แพนด้าหาย
เออ
พายุน้ำแข็งและหิมะ
ลงไปนะตรงนั้น ฝั่ง
หนึ่ง
ผู้ฆ่าดิเตอร์นะน้อง
ล้างหอม เยอะเยอะ
รวมตัว
แต่นี้เยอะแน่นอน
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อนอยู่
เสยหน้าที
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปล่างไปล่าง จ้องจ้องจ้องสัตว์
น่าน่าจะอันนี้ไม่ได้
มังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจ
ไง
เอ้าเยี่ยมไม่ได้เจ้า
ไม่ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กำลังไปกำลัง
ล้างเสียล้างเสียล้างเสียล้าง
ไปตามใครไม่ทันเลย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ข้างล่างว่ะ
ไป ไปไปล่างกัน
Your tower has been destroyed.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
สิบห้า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 
An enemy has been defeated.
ไอ้ที่นั่นแม่งก็ยิงแดงเลย
สวยจัด สวยจัดเฮ้ยแพนด้าเข้าหลังแพนด้าเข้าหลังฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ถูกโจมตี
An ally has been defeated.
โอ้ตายว่ะ
เออเออไม่น่าไม่น่า
เออไม่
Shut down.
เมื่อนั้นเราจะได้พบกัน
ไหวอยู่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่ไปช่วยว่ะ
นี่เอลขวาเยอะเอลขวาเยอะ
เดี๋ยวมันเอากลางว่ะ
ลิกเกอร์เอลซ้ายเอลซ้าย อยู่แน่นอน
โอเคไปขึ้นมาเนี่ย
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคน
เฮ้ยบนเยอะเอ้ยบนเยอะเยอะอะเอ๊ะเฮ้ยมันไปบนแล้วอ่ะไปบนแล้วอ่ะ
skill ultimate พร้อมแล้ว
มังกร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 
โอเคตีเลยตีเลยตีเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาเลยส่งเวลา
An enemy has been defeated.
กำลังไปช่วย
Your team has destroyed a tower.
ปล่อย
Your tower has been destroyed.
เนี่ยแรกป้อมเหลวแรกป้อมเหลวเนี่ยป้อมแตกแตกแตก
มันหน้าหน้าหน้าซ้าย
ดีหน้าอยู่เนี่ย
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง
ได้ก็เอาได้ด้วยเดี๋ยวคุมได้ด้วยเนี่ย
จับดิจับดินี่ไงนี่ไงแบบไป
เร็ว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 
An enemy has been defeated. Double kill.
สวยดิ ยังไม่จบยังไม่จบติดเตอร์ไม่จบเอากลางได้นะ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 
มาซ้อนซ้อน
กลางได้
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
เราไป
ยังไม่พร้อม
นี่กี่บาทดาร์
ล้วงเลยเออ
Destroyed a tower.
รวมตัว
ป้อมบนเหรอเนี่ย
ได้ได้
รู้สึกเย็นดีจัง
เมดเมดเมด
กำลังไปช่วย
เอาฟ้ากันเอาฟ้ากันดีกว่า
แล้วดีหน้าขึ้นเห็นป่ะดีหน้าขึ้นขึ้นสองขึ้นสองสองสอง
เอาได้ไหมเอาได้
ได้ได้ได้ว่ะ
ไม่ได้
ถอย
ถอยเถอะถอยเถอะถอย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 
พายุหิมะ
ได้แล้วก็ต้องไปก็ต้องไปที่อื่น
การได้เห็น
แฟงแฟงแฟงจะยึดแล้ว
เฮ้ยกลาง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 
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยกลางได้นะเว้ยไอ้ที่ป้อมป้อมป้อมกลางป้อมกลาง
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
โอ้โหความน่าเกลียด
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้วโจมตี Dark Slayer
ต้องเอาดาร์กว่ะดาร์กว่ะ
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อนอยู่
เอาดาร์กดีกว่าดาร์กดีกว่า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
พายุน้ำแข็งและหิมะ
มีประเด็น
You have defeated an enemy.
โอ้ย
Dark Slayer has been
รู้สึกเย็นดีจัง
ดันบนให้บนให้ได้อยู่ไม่ไหวเนี่ยไม่มาหากูแน่เลยว่ะ
skill ultimate
ไปกลาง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 
เรียก Dark Slayer
ดันบนให้ดันบนให้ดันบนให้
ไม่ใช่ตรงนั้นดันมาแล้ว
เติมมาก็มาก็มาสี่ห้า
เรื่อยๆขอขอยกให้มันขอยกให้มันขอยกให้มันถึงล้างก่อนทีนะ
Destroyed a tower.
โอเคมันเสียล้างโอเคมันเสียล้างมันเสียล้างขอถอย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 มันเสียล้าง
อย่าฝืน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 นี่มาเฮ้ยเฮ้ย
มันเสียล้าง
ถอยถอยไม่ไหวไม่ไหว
An ally has been defeated. You
เฮ้ยอย่าฝืนเลยอย่าฝืนเลย
an enemy.
ปังไม่ต้อง
มังกรเนี่ยนี่ถ้าถ้าเราเกิดนี่เรานี่เราดันเราดันแบบดันรวมเลยนะรวม
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
เดี๋ยวจบเลยดีกว่า
ผมมีล้าง
เฮ้ยเฮียเลยเนี่ยเฮ้ยเฮียเลยเนี่ย
Dragon has
โอ้ยเฮีย
รู้สึก
เดี๋ยว
เย็นดีจัง
เอ่อไปแยกดันก่อนนะ
เอสเอทีมเราไม่พัฒนาขึ้นว่ะ ไปอยู่ไปเอ้ยไปบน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  เอาได้ด้วยไอเนี่ยเราเล่นสุดได้ด้วย ถ้ารวม
ยังไม่มีล้าง
โจมตี
มาดิมาดิ
เจ็บวิ
บนดันนะ
มังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจ
ได้มันอันตรายเดี๋ยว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 
โอ้ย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 
มาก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 
เมท เมทเมทที่เมท
กดดันบนกดดันบนกดดันบน
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
รักอยู่รักอยู่
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ไปอยู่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 เฮียมันถ้ามันไม่มีสีมันตายนานแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอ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 
เฮ้ยรอพี่ว่าว่าว่าเอาดาเอาดาขึ้นขึ้นดีกว่าวะ
นะไปนะนี่ไม่ได้ไปนะนี่ไม่ได้ไปนะ ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ขึ้นขึ้นขึ้นกลาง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 
ไป
มา แน่โอ้
Has destroyed a tower.
ไอ้เหี้ยแม่งฟิกไปได้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่กล้าหมดเลยว่ะไอ้เหี้ยไปเปลดาดีกว่า
ระวัง Dark Slayer ระวัง Dark Slayer ให้ดี
ไม่ได้กลางไม่ได้กลาง นิดเดียว เอาเลย
เขียว
เอาเลย
เขียว
ใครอยู่
เออ
ใครอยู่แถวนี้ใครอยู่แถวนี้ มีใครอ่ะพุ่งบ่าว
เย็นดีจัง พายุหิมะ
ตอนนี้เกมเราต้องเดินเกมเร็วอ่ะเกมเร็วอ่ะ รอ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 ดาเข้ารอดา
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
กำลังไปช่วย
เหี้ยกูเหี้ยอะไรนะ
มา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 
Dark Slayer ออกมาแล้ว
มังกรเจริญรุ่ง
สวย
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้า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  มันมีล้าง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  อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้ว
An ally has been defeated.
เฮ้ย
มันมันมีล้างอยู่มันล้างอยู่
เร็วไปหน่อยเร็วไปหน่อยโทษทีน้อง
ยังไม่ใช้
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
แค่อย่าล่อ กดหลังกดหลัง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่กด
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
บนบน
มีล้างอยู่
บนมีคลิปดาร์กอยู่
skill ultimate ยังไม่พร้อม
หกวิของหกวิ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
น้อง
น้อง
ไม่มี
โจมตี เทวดา
โคตรรั่วเลย
An ally has been defeated. Kill. An ally
หายแล้ว
Ultimate.
ไปอยู่ริมไปอยู่ริม
ฟิกเกอร์แม่งขายแค่สองขายแค่สอง
Shut down.
โอ้ย มันมันต่อสองเหรอไอ้เหี้ยมึงอย่าเอาโบคลิกนี้ นี่นี่นะพ่อแต่พ่อมึงออกมาโอ้ยกูสัส
ฟิกเกอร์ขายแค่สองสองมันกดไม่ทัน
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ถูกโจมตี
กลางกลาง
นี่เสี่ยวแล้วไงเหี้ย
โอ้พลาดพลาด
Your tower has been destroyed.
ปรับตัว
An ally has been defeated.
พายุน้ำแข็ง
เฮ้ยแต่ป้อมมันจะแตกนะป้อมตรงกลาง เดี๋ยวรวมใหม่รวมรวมรวมใหม่รวมใหม่
ไม่อยู่แล้ว
มันน่าเกลียด
ลิเตอร์อยู่คุม นี้นะ มาแล้ว
เอาทีละตัวทีละตัวเอาทีละตัว ดาร์กเกิดแล้วด้วยบนบนโดนดันโดนดัน วิ่งเราดาร์กทันปะวะเปิดเลยเนี่ยเนี่ย
น้ำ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 
ไปอยู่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 
เดี๋ยวเดือนนี้เดี๋ยวเดือนนี้ตอนบนได้
ไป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 
เฮ้ยมามา นี่ไง
Defeated. Enemy double kill.
โอ้
Your tower has been
ไปพลาดดาร์กอีกแล้วอ่ะ
เมื่อเมื่อกี้รีบไปปะ เอาจริง
นะ อะไรนะ
เมื่อเมื่อกี้โคตรรีบเลย
โตจะโตจะตาร์เทียหน้าไม่น่า
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed. Your tower has
ไม่ลงเลยเรียกกันยังไงวันนี้เนี่ย
เอาไปเอาไปเอาไป
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ยตาแรกตาแรกตาแรก ถ้าเราถ้าเราคิดถ้าเราถ้าเราเลนสักสักหน่อยนะแต่ว่ามันก็แต่ว่ามัน ไม่ทันมัน มันมันมีซิปด้วยแหละแบนซิปด้วยวะซิปด้วยวะ